สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์ newy channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปชมที่ ร้าน อารมณ์คล้ายๆกับร้านสำเพ็งค่ะทุกคน เหมือนร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทที่ไทยเรานั่นแหละค่ะทุกคน คือนุ้ยจะไปหาอุปกรณ์ของเล่นแล้วก็กระดูก กระดูกปลอมสำหรับน้องหมานะคะทุกคน แล้วก็ไปหาของเล่นให้กับน้องแมวด้วย แล้วเราก็ไปดูกันว่าที่นั่นมีอะไรกันบ้างค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเย็นวันจันทร์ค่ะทุกคน ฝนตกมาได้สองวันแล้วค่ะ ตกตั้งแต่ อ่าก็คือวันสุดท้ายที่ว่ามีงานวีวิดอะค่ะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดปรอยๆยามค่ำคืนคือคืนวันเสาร์ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ตกค่ะทุกคน ตกแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ตกทั้งวัน แต่ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นยันกลางคืนก็คือตกหนักมากและแรงมากเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือณเวลานี้ก็ยัง มีลินลินบ้างค่ะทุกคน แต่ก็ยังพอที่จะออกไปไหนมาไหนได้ ก็คือ ถามว่าหนาวไหม หนาวไหมเย็นไหม คือดูลักษณะจากการแต่งตัวแล้ว คงจะพอบอกกับทุกคนได้นะคะว่าก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะเย็นมากค่ะทุกคนเย็นมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปเดินออกไปข้างนอกไปที่ห้างกันเลยค่ะทุกคนไป ถึงแล้วค่ะทุกคน Red Dollar นะคะทุกคนด้านหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าขายเกี่ยวกับ อ่า card ต่างๆค่ะทุกคนก็คือบัตรอวยพรต่างๆนั่นแหละค่ะ ก็มีร่ม เดินเข้าไปก็มีถ้วยกาแฟมีแว่นตาสั้นตายาวไหมพรม ไหมพรมแล้วก็มีอ่าด้านนี้ก็จะเป็นพวกเมาะนั่ง ตรงนี้ด้านนี้ก็คือเป็นอ่าเกี่ยวกับเรื่องเย็บจักรทั้งหมดเลยค่ะทุกคน อุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะทุกคน นี่ไง อันนี้เป็นของเล่นหมาทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เป็นของเล่นหมาทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นเออ จะไปเล่นกับหมาก็ไม่ได้แบบนี้ เพราะเดี๋ยว มัวแต่ไปนั้นมัน เวลาดึงอะมันสู้ อืม จะซื้อเสื้อแมวให้อันนี้ด้วย ซื้อเสื้อแมวด้วยค่ะทุกคน ไหนอะ มีแต่เสื้อหมา ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เล่นของน้องหมาทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อืม โอ้ นี่ไง เมียวเมียว อันนี้แมว มีแต่เสื้อหมา มีแต่เสื้อหมาทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน โอ้ย อันนี้ อืม นี่เป็น อืม มีแต่ไอ้นี่ มีแต่เสื้อหมา มีแต่เสื้อหมานะ มันไม่มีเสื้อแมวเลยอ่ะ ไม่มีเสื้อแมวเลย อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ อ๋อ เออ น่ารักดีอ่ะ ไหนดูซิ อ๋อ เขาจะเป็นในนี่ เออ เขาท่าดีอ่ะ เดี๋ยวซื้อไปให้จีจี้ก่อน เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ดีไหม จีจี้เขาเป็นแมวส้มไง แมวส้มมันต้องเอาสีนี้เนาะ ถึงจะสวย ใช่ปะ นี่สีส้ม เขาเป็นแมวส้มใช่ไหม ก็ต้องเอาสีฟ้า มันถึงจะไปตัดกับสีส้ม ยายเขามาซื้อของข้างหลังเขาก็อารมณ์ดีอารมณ์ดี นางก็ครวญเพลงไป มีสีให้ อุ๊ย อ่า สีให้แมว แมวน้อย ตัวนี้เหรอ ได้ไหม พี่จะเอาสีนี้ดิ อันนี้ก็คงมืดไป อันนี้ดีกว่ามั้ง อืม มันก็เหมาะแต่กับเฉพาะตัวเมีย ไอ้ตัวผู้เนาะ มันถึงจะน่ารัก เพราะว่าตัวเมียเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อืม แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะ มีบันไดให้ ให้นกเกาะด้วยค่ะ ทุกคนดูดิ อันนี้ก็เป็นห่วงของนกใช่ไหม อ่า เข้าใจหาของมาขาย อ๋อ นี่ไง แบบนี้ไหม นี่ไง กระดูก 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 ของเยอะแยะเลยอ่ะ จะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้อ่ะ <coughs> ของเล่นน้องเหมียว อันนี้ก็เป็นพวกไม้ที่ว่าไปประดับในตู้ปลา ถึงว่าลูกสาวนุ้ยมันชอบมาซื้อของที่นี่กัน อันนี้ก็เป็นพวกริบบิ้นริบบิ้นห่อ เห็นไหมคะ เป็นกระดาษเป็นริบบิ้นอะไรพวกเนี้ย คือมาร้านเดียวนี้จบเลยค่ะทุกคน มาร้านเดียวนี้จบเลย นุ้ยชอบตรงโซนนี้มากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม เป็นของประดับกระมุงกระมิง เป็นไอเนี้ย เป็นแบบเนี้ย เห็นไหมคะทุกคน มันเป็นในนี่นะ มันเป็นแบบของแบบแบบดอกไม้ดอกไม้ปลอมแบบเนี้ย นะ สวยดีอะ นะ ถ้าคนที่ชอบแบบงานฝีมืออะไรพวกเนี้ย จะต้อง จะต้องมาค่ะทุกคน จะต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะทุกคน นะ อันนี้ก็เป็นพวกโซนลูกปัดแล้ว ฝั่งนู้นก็เป็นโซนไม้ค่ะทุกคนเห็นไหม ลูกปัด อันนี้หอย หอย หอย หอยทะเลเปลือกหอยเอาทุกคนเอาไปประดับ เปลือกหอยนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปเดินเก็บตาม ทะเลได้นะคะทุกคนต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าฝั่งบ้านนุ้ยนี่มันเป็นเขาเรียกว่าพวก cleaner เขาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ อันนี้ก็น่ารักดีอ่ะ เนี่ย น่ารักดีดูดิ น่ารักจัง เนี่ยมันเป็นงานลูกปัด ถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับงานฝีมือตรงเนี้ย ร้านนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะทุกคน แล้วก็ของก็ค่อนข้างที่จะถูกด้วยนะคะ ของค่อนข้างที่จะถูกด้วย อืม ก็ถูกแพงคะกันไป อันนี้เป็น นี่ ใครที่ชอบทำตุ๊กตุนตุ๊กตาเห็นไหมคะ มีตาด้วยเห็นไหม ตาเห็นไหมตาตุ๊กตาเขาก็จะมีแบบเป็นรูปร่างแปลกๆมากมาย ด้านล่างก็เป็นกระดิ่ง อันนี้ก็เป็นกาว เป็นปืน เป็นปืนกาว ข้างบนก็เป็นกิ่งไม้ เอ้ย เออ อันนี้สวยอ่ะ ให้ดู ดูดิ อันนี้เป็นในเนี้ยตุ่มเกสรดอกไม้ เออ เข้าท่าดีอ่ะ อืม เมื่อก่อนนี้นุ้ยทำงาน อ่า ฝีมือใช่ไหมคะทุกคน นุ้ยก็จะมาหาซื้อตรง อ่า ที่ร้านนี้ล่ะ เป็นร้านประจำของนุ้ยเลยค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วแบบออกไม่ได้เลยค่ะทุกคน อืม กระเป๋าแบบฉีกหนักมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นคนที่ชอบงานฝีมือไง อืม อุ้ย น่ารัก นี่นี่นี่ อันนี้เป็นงานแบบเป็นลูกไม้ ลูกไม้แล้วก็มีอยู่ในอันนี้ด้วย อ่า อยู่ในอะไร ไอ้ผ้ากระสอบอะทุกคน สวยดีอะ เขาเข้าใจทำมาแบบหาของแบบงานฝีมือแบบนี้มาหลอกเอาเงินพวกเรานะคะทุกคนดูดิ กระมุงกระมิ่งด้านนี้ก็จะเป็นพวก อ่า สติกเกอร์ สติกเกอร์ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก อ่า เป็นกากเพชร เห็นไหม กากเพชรด้วย มันเยอะแยะมากมายเลยโซนด้านนี้ทางเข้านี่ก็เป็นไหมพรม เป็นไหมพรมแล้วก็ไหมถักนะ ก็ราคา สามจุดห้า สามจุดห้า ดอล ก็ราคาเขาก็จะมีติดไว้ค่ะทุกคน ถ้าหลงเข้ามาแล้วออกไม่ได้ค่ะทุกคนชอบมากเลยด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพวก รถแล้วของแต่งบ้านพวกเครื่องมืออะไรพวกนี้อันนี้ก็เป็นของเล่นเด็กทางโซนด้านนี้ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นของประดับบ้านค่ะทุกคนเหมือนกับแบบเหมือนโมบายที่ไว้ประดิษฐ์แล้วก็เป็นปูนเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาปูนปูนปั้นปูนปลาสเตอร์อะไรพวกนี้ค่ะที่ว่าไว้ไปตั้งประดับในสวนหรือว่าเอาไปตั้งประดับไว้ในบ้านใน อ่านี่ค่ะเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีอ่าแล้วแต่รูปร่างลักษณะเห็นไหมมีนางฟงนางฟ้าด้านนี้ก็จะเป็นอ่าพวกอ่าเครื่องเขียน เป็นเครื่องเขียนค่ะทุกคน เครื่องเขียนเป็นสมุดดินสอปากงปากกา everything jingle bell about เกี่ยวกับการเรียนทั้งหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะก็คือเข้ามาร้านนี้ร้านเดียวเราได้ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนของเล่นที่ว่าเรามาเมื่อกี้นี่แหละค่ะทุกคน ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับจัดงานปาร์ตี้นะคะก็จะมีพวกคาดพงคาดผมมีลูกโป่งบอลลูนแล้วก็มีเทียนที่ว่าเป็นเทียนนับเลขของวันเกิดนั่นแหละค่ะการจัด ปาร์ตี้มีปาร์ตี้หน้ากากปาร์ตี้แล้วแต่เขาจะจัดมีทุกสิ่งอย่างจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับการจัดปิกนิกและอุปกรณ์เกี่ยวกับ ช้อนส้อมถ้วยจานพลาสติกที่เกี่ยวกับการจัดงานปาร์ตี้หรือว่าไปปิกนิกค่ะก็คือมาร้านนี้ร้านเดียวนะคือได้ครบทุกสิ่งอย่างไปเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะมีอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะก็คือเวลาที่มาร้านนี้นะคะเราจะต้องอ่าใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะเพราะว่ามันมีหลายซอกหลายมุมมากเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงก็จะชอบค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ไปดูต่อไปค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ ชุดนางฟ้าค่ะทุกคนนุ้ยก็ได้มาหนึ่งชุดค่ะเอามาใส่ให้ตุ๊กตาตัวน้อยของนุ้ยค่ะ แล้วก็ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องครัวค่ะอุปกรณ์เครื่องครัวทุกอย่างใครอยากได้อะไรก็ เข้าไปเลือกหาได้เลยค่ะมีดส้อมเอยมีดสเต็กเอยมีดหั่นเนื้อหั่นอะไร ทุกสิ่งอย่างจริงๆค่ะทุกคนถ้วยชามนุ้ยก็ได้ขวดน้ำ ขวดน้ำให้แอสตันน้อยค่ะทุกคนได้ขวดน้ำให้แอสตันน้อยเพราะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนขวดน้ำแล้วแล้วก็เห็นไหมคะอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อหมาค่ะทุกคนส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับชุดชุดชาใช่ไหมคะชุดชาแล้วก็เป็นพวกแก้วพวกโหล พลาสติกโหลแก้วอะไรต่างๆนานาเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะก็จะมีพวกแก้วไวน์ด้วยส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทียนหอม เทียนหอมก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็สีสันสวยสดงดงามแตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วแต่ว่าใครชอบสีไหนในเทศกาลอะไรจะมีสีชมพูสีแดงอะไรก็ว่ากันไปค่ะ เพื่อไปสร้างความโรแมนติกให้กับ งานที่ตัวเองจัดหรือว่าไป สวีทวิทวิวกับพ่อบ้าน หรือว่ากับแฟนค่ะทุกคน
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆ ครั้ง ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะนำสาระและสิ่งดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บาย